โอ้ยดุเอ้ยแม่ดุคือเป็นแบบนี้พอนีเลือดใจสิมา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  <c oughs> จะไปจัดการแม่มันควรเป็นอะไดรก่อคนแบบนี้เนาะต้องเบาหยากเบาผ้าดีเนาะ <c oughs> มามาล้านทาั้งสองมามล้านกับต้องเดี๋ยมาน้ำล้านหาผ้ามาโอ้ยป่าเลยแบ่นี้เจ <c oughs> ้าหายดุเจ้าหายเจ้าหาย <c oughs> ปลาวนี้แซ่บเนาหวังว่าหวงสิปุมมนเนะอีกีมาเลยเลยมาเวดเห็นกันมืกมอมดซ่แฮ่เซ่มาเดียบานมึหมวนบอมึงมวนบอฮะมึงมวนบ่เห็นไร้อยพันพันปีมูเคยนอกแก่กุ้งมานหาหูไรนี่นะมากมูมูแม่มื่อังนี่นะมวยซู้มเซิงกันไวอยู่ปลานี่ะ ฮะมึงยังบอกว่ามาที่เซิ้งนี่โอกาสมันคือทีเซิ้งที่เนาะบักนี้แม่นไผ่นี่บักขาวๆนี่ยฮะกูเป็นหัวหน้ามันเนาะหัวหน้ายังมึงน่ามอเป็นผ้าหรือนอนไปเซิงรือเปล่ฮะบัตายนี่เรซองกนนี่เป็นผู้ไรมึงอธิบไปกูฟังรูวมัวมูวแม่ม่างยังแต่ละคนมึงสงสัยตากูเห็นมือเดี่ยวอีหามึงลูกมันหายตายไปในมือเป็นเมือเหื่อเฮ็ดกินเฮ็ดจับเพไม่ทางเซี่ยนกูกินมันมีคนจะไปใส่หนามซะบ้าเนาะ กูเก like hey, ่งใจมูงี่สือเนอะแทนที่ที่ไปขายสำหรับสบู่ซอยผัวมาเนอะขายสบู่ซอยผัวสูน่ะเอาสบู่เาข้ารอบอกต่อเด้อกับโลซันเด้อนี่โลซันบอกต่อกำลังจะมาต้นเดือนแปดนี่ผู้ใดที่ว่าอยากจองเด้อจองเอาลดเนอะลุนลางวันใหญ่เนาะเงินสดห้าสิบด้าน เดินสีแงปับสิีชของปั้นหนึ่งแถมนึ่งสองแถมสองทรงฟรีเด้อคฮะแถมมาได้แล้วตัวแทนพร้อมยังมีรถจักร CPX รถจักรเว็บร้อยสายคอคำหนึ่งบาทไอโฟนเจ็ดพันโฟมแมกเด้อสองเซ็ตทรงฟรีเอาเลยเด้อจองเด้อจองเด้อเครื่องจะมาต้นเดือนแปดเด้อมึงเบิ่งนี่ร้านสองคนนี่นะกูจนอยากอายกูพลาดมาหนี่นะต้องมาเห็นสิ่งที่แบบมันโบเบตาที่แตกกันที่นะกูมีรูปแบบนี้ร้านนี่นะมึงคิดว่ารวยแกนีรูปมึงนี่นะเอ้าเอาเมื่อมาสี่แม่เมื่อกีเนาะจะมึงกูเลื่อใจไปร้านครับ